เราจะหาเครื่องหมาย question mark จากสามเหลี่ยมรูปนี้ได้อย่างไร มาดูกันนะครับ โอ้โหตอนนี้เป็นแบบรูปนะฮะ แบบรูปที่มีลักษณะสามเหลี่ยมนะครับ มี 4 มี 5 มี 8 มี 12 แบบนี้ไปเรื่อยๆนะฮะ เฮ้ย เราจะหารูปแบบมันยังไงว่าไอ้ตัวเนี้ยมันคืออะไรนะครับ หาตัวเลข 3 ตัวบวกลบคูณหาร เราได้ตัวที่อยู่ข้างในสามเหลี่ยมทำยังไงดี เช่น 4 4 กับ 5 มาทำอะไรกับ 8 เราได้ 12 นะ 4 5 20ไหม 20 มาทำอะไรกับ 8 ดี อ๋อ ลบ โอเค ได้ 12 ครับ ถูกต้อง หรือจะเป็นตัวที่ 2 ครับ เช่น 3 กับ 4 3 4 4 3 มาทำอะไร คูณ 4 เหรอ แล้วก็มา 3 4 12 12 อะไรกับ 4 12 ลบ 4 ได้ 8 ข้างในฮะ จริงด้วย สรุปน่าจะเป็นอย่างนี้ฮะ 3 4 มาคูณ 5 แล้วก็มาลบกับ 8 นั่นเองเงี้ย 3 คูณ 4 ได้ 12 12 ลบกับ 4 ก็จะเหลือ 8 2 คูณ 8 ได้ 16 ใช่ไหม 2 คูณ 8 ได้ 16 16 มาลบกับ 6 มันก็ได้อะไรครับ ได้ 10 ข้างใน อ๋อ สรุปนะฮะ งั้น question mark ตัวนี้เกิดจากอะไรครับ เอา 4 มาคูณอะไร 4 คูณ 7 แล้วก็มาลบอะไร 8 4 7 28 ลบกับ 8 คำตอบคือ 20 นั่นเอง โอเค